ครับผมมากับรายการมากันต่อนะผมนะกับเกม The Boss สาม นะภาคที่หนึ่ง
เออโหลด The Boss สามมาเล่นดีกว่า
โอเค
เอ้ย The Boss ภาคที่มันเล่นอันนั้นน่ะทำยังไงนะพี่ฟ้า
เอ้ยตบหน้า ตบหน้าแม่ง
The Boss สองอ่ะ
บอสสองเหรอก็ไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่นะบอสสอง เคยเล่นแล้ว อ่ะตีแม่งตีแม่ง มึงดูหาพ่อง
เอาบาซูก้ายิงแม่มเลย
ตบตบแม่ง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 
เอ้ยใช้คำหยาบดี
ตบแม่งไอ้เหี้ย น้ำตาไหลเลยไหมจะได้ ยังดีใจใหญ่นึกว่าคนกูตายแล้ว เนี่ยตัง ตบมากเลย ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะขี้เกียจพูดโว้ย ขี้เกียจพูดมากเลย เฮ้ยมีชีวิตเหรอ อ๋ออุปกรณ์อะไรเล่นนำดีกว่าโอ้ปืนแจ๋ว อันนี้สี่พันเลยเหรอแม่ ของแพงว่ะ เก็บตังค์ไว้ซื้ออันนี้ดีกว่าไหม ซื้อปืนมาใหม่
ไม่พูดอะไรในยื้อ
มา ผมพวกผมบอกแล้วไงว่าคลิปนี้ผมจะไปพูดอะ
อะจริงยื้อ
ตายอย่างเดียวเลย พี่ออมคนแม่งโคตรฉึบอะ ดูเด็กยิงกี่นัดแม่งก็ไม่ตาย
แม่งปืนอัดลม ใช้ชีวิตใช้ชีวิตทำไม
ทำไม
เสื้อผ้าหายก่อนสิมันจะเกิดมาใหม่อยู่อีบ้า
ก็มันให้ใช้หัวใจ
เล่นเป็นไหม
ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เก็บตังค์แป๊บ
อยากเล่นนั้นน่ะ
นั่นแหละ
พี่อยากเล่นเกมเดิมนั่นแหละ โอ้โห อันนั้นมันยิงได้แค่ไม่กี่อันเอง
อ้าวเมื่อไหร่มันจะฟื้นมันเนี่ย
ก็รอ
นี่มัน The Boss สามไม่ใช่ The Boss สอง
ของพี่ก็ยังรอเลย
โอเคมาเกิดขึ้นมาใหม่ละ เยโด เยโดแม่งดีใจกันใหญ่เลย นี่อะไรวะ เยโดได้รับ
ก็รับสิครับ
รับโลเฮ็ดหนึ่งก้อนเองไม่ไม่คุ้ม เฮ้ย <coughs> ไม่ตาย
อันนั้นมันเป็นปืนอัดลมอีบ้าตายเหรอ
ตาย เฮ้ย
ฟ้า
อะไร
ฟ้ามันอัดกี่นาทีแล้วอัดมากไม่ได้นะ
โอ้ยแม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย